สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวปรับระดับแรงดันลมกันนะครับ ก็คือเป็นแนะนำนะครับการตั้งค่าเครื่องมือสำหรับเครื่องมือช่างนะครับสำหรับตู้บับเบิ้ลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้บับเบิ้ลที่เป็นตู้ใหญ่ อันนี้คือตู้ใหญ่นะครับ นี่คือคือตู้ใหญ่หน้าหน้าหน้ากว้างใส่ได้หน้าจอหลายนิ้วนะครับทำหน้าจอได้หลายนิ้ว ส่วนตัวนี้เป็นตัวเล็กนะครับ ตู้บับเบิ้ลตัวเล็ก ซึ่งจะใส่ได้ก็ขนาดหน้าจอไม่น่าจะเกินเจ็ดนิ้วนะครับ ตัวนี้ตัวเล็ก แล้วมาดูที่หน้าเครื่องนะครับ หน้าเครื่องเนี่ยจะมีเกจวัดแรงดันลมอยู่ ตัวนี้คือเกจวัดแรงดันลม ตัวนี้ก็เหมือนกันก็จะมีเกจวัดแรงดันลมบอกให้เรารู้นะครับ ซึ่งถังใหญ่เนี่ยนะครับ มาดูก่อนนี่ถังตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในเห็นไหมครับ ตัวที่ติดอยู่ด้านในเนี่ยนี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ ตัวนี้ นี่นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้แหละที่เขาใช้ปรับนะครับ เราก็จะหมุนตัวนี้นะครับ ถ้าหมุนคลายออกนะครับ หมุนคลายออก มันก็จะแรงดันลมมันก็จะเบานะครับ ถ้าเราหมุนให้แน่นนะครับ มันก็เหมือนกับเราบีบมันให้แน่นเข้านะครับ ก็คือแรงดันลมมันก็จะมีขนาดแรงดันหลายบาร์ขึ้นนะครับ ถังใหญ่เนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับ แต่เผอิญว่าถังเล็กของผมเนี่ยมันไม่มีนะครับ คือถังเล็กเนี่ยเวลาต่อลมเข้าไปแล้วนะครับ ต่อสายลมเข้าไปในถังเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะปล่อยออกมาเท่ากับถังลมใหญ่ปล่อยมาเลยก็คือนี่นะครับ นี่ถังลมใหญ่ ถังลมใหญ่ตัวนี้มันก็จะปล่อยมา เราจะตั้งกี่บาร์มันก็ออกมาตามนั้นเลยนะครับ นี่ คราวนี้มาดูอุปกรณ์ที่ซื้อมาเพิ่มนะครับ อุปกรณ์ที่ผมซื้อมาเพิ่มนะครับ คือมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาพิมพ์ไว้เป็นตัวตั้งลมนะครับ หรือว่าตัวปรับแรงดันลมนั่นเองนะครับ สามร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับ ซื้อร้านแถวในเมืองเมืองร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็จะมีตัวตัวนี้ ตัวนี้ตัวหัวต่อโพลีนะครับ หัวต่อโพลีมีหัวต่อหนึ่งหัวสองหัวก็คือเข้าหนึ่งออกหนึ่งเข้าหนึ่งออกหนึ่งเข้าด้านไหนออกด้านไหนก็ได้นะครับ หัวละสี่สิบห้าบาท แล้วก็ตัวนี้เป็นจุกปิด จุกปิด นะครับ จุกปิดตัวละน่าจะสามสิบห้าบาทนะครับ จุดปิดสองด้านนะ มันมีสองด้าน เลือกแบบไหนก็ได้นะครับ แบบที่มีสองด้านแบบนี้ไม่มีตัวต่อเกจแบบนี้ก็ได้นะครับ ที่เขาทำมานี่คือให้เรามันต่อเกจแบบนี้ได้ ต่อต่อเกจ วัดแรงดันนะครับ ต่อเกจวัดแรงดันตรงนี้นะครับ แต่นี้เราไม่ใช้เพราะว่าที่ปั๊มมันมีบอกอยู่แล้วนะครับ ก็เลยปิดไว้สองรูนะครับ ส่วนคราวนี้เวลาเราปรับนะครับ เวลาเราปรับ มาดูเวลาเราปรับแรงดันลม ครับ ตอนนี้เนี่ย ถ้าเราหมุนออกนะ นี่แบบนี้ ตอนนี้มันหมุนออกได้เลยนะครับ นี่ หมุนออกก็มันก็จะหลุดออกมาแบบนี้เลย ล่วงไปแล้ว มันหลุดออกมาได้เลยนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นเกลียวแบบนี้แหละนะครับ มันหลุดออกมาได้นะครับ แต่ก็แล้วแต่ยี่ห้อนะ แล้วแต่ยี่ห้อ ครับ หาซื้อได้ ตามร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ อาจจะมี แต่ถ้าเกิดว่า เราซื้อใน Lazada หรือ Shopee ก็ได้นะครับ มีเหมือนกันนะครับ ราคาน่าจะถูกกว่านี้ด้วย Lazada Shopee นะครับ มีหมุนออกได้ เดี๋ยวผมจะหมุน แค่พยุงไว้ก่อนนะครับ พยุงไว้ให้มันอยู่ประมาณ อ่า แค่เกลียวอยู่ประมาณนี้นะครับ แค่พยุงไว้ แล้วคราวนี้เนี่ย เราจะมาเปิดถังลมกันนะครับ พอเราเปิด เปิดถังลม แล้ว เรากดสตาร์ทนะครับ กดปุ่มสตาร์ทตรงนี้ปุ๊บ ตอนนี้กดสตาร์ทไปแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวผมปิดก่อน แล้วกดสตาร์ทใหม่ครับ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้เนี่ย มันยังไม่ขึ้นมาเลย นะครับ ดูดีๆนะ ฝั่งนี้เนี่ย เกจวัดแรงดันยังไม่ขึ้นมา เพราะว่า เหมือนกับว่าเรายังไม่ได้สั่งให้ลมมันเข้าไปในถังเลย ฉะนั้นเราก็จะหมุนนะครับ หมุนเข้าไป หมุนเข้าไปนะครับ หมุนเข้าไป เห็นไหมครับ เกจมันค่อยๆเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เราอยากได้แรงดัน ลมเท่าไหร่เราก็หมุนเข้าไปนะครับ หมุนเข้าก็คือให้มันอัดลมเข้าไปแบบ ตามน้ำหนักนะครับ มันจะคิดเป็นน้ำหนักเป็นกิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับ เป็นกิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรเนี่ยนะครับ เนี่ยตอนนี้สองบาร์กว่าสามบาร์ก็ประมาณแรงอัดประมาณหนึ่งกิโล ต่อ ตารางเซนติเมตรนะครับ เราก็เลือกให้เหมาะกับการใช้งานนะครับ ให้เหมาะกับการใช้งานที่เราจะใช้ ครับถ้าอยากให้มัน แรงดันเข้าไปมากกว่านี้เราก็หมุนเข้านะครับ หมุนเข้าไปอีกเห็นไหมครับ เข็มมันก็จะขึ้นมาตามนี้นะครับ ดูเข็มตรงนี้นะ นี่นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้หมุนมือหมุนนะครับ เห็นไหมครับแรงดันบาร์ มันก็จะเพิ่มขึ้นแรงดันลมเห็นไหมครับ ตามต้นทางนะคือต้นทางมาเท่าไหร่ต้นทางผมปล่อยมาที่ ห้าถึงหก บาร์ซึ่งเสียงลมเนี่ยมันมันรั่วอยู่ด้วยนะตรง ตรงจุกนี่มันรั่ว ก็พยายามอย่าให้มันมีจุดรั่วครับ พอดีสายผมมันขยับบ่อยเพื่อที่จะทำ present ให้ดูนี่แหละนะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ครับเดี๋ยวเราค่อยมาซ่อมจุดรั่วให้เราเข้าใจว่าตัวเนี้ย มันเป็นตัวปรับแรงดันลมนะครับเราก็หามาใช้สำหรับเครื่องบับเบิ้ลที่ ไม่มีตัวปรับแรงดันนะครับ คือต้นทางมาเท่าไหร่ปลายทางมันก็จะเท่านั้นเลย แต่ถ้าเกิดเรามีตัวปรับแรงดันลมตัวนี้เข้ามาช่วยนะครับ เราก็คลายมันออกนะครับนี่คลายออกแบบนี้ นี่เห็นไหมครับ คลายออกนี่มันก็จะลดลงมาตามความต้องการของเราที่เราจะต้องการไปใช้งานอะไรก็แล้วแต่นะครับ นี่นะครับแบบนี้เลย นี่นะครับ เห็นไหมครับปรับได้หนึ่งบาร์ก็ปรับได้ครับ เนี่ยเรากด stop ปุ๊บมันก็ ปล่อยลมออกกดเริ่มใหม่ ปุ๊บ แรงดันลมตอนนี้แทบจะไม่มีเพราะว่ามันอัดอากาศเข้าไปไม่ได้นะครับเพราะว่าเราปล่อยให้แรงดันมันมันต่ำเกินไปแล้วก็หมุนเข้าไปใหม่เห็นไหมครับหมุนเข้าไป แบบนี้นะครับหมุนเข้าไปหนึ่งบาร์สองบาร์สามบาร์แล้วแต่เรา ครับเอาที่เราพอใจที่ใช้งานมันนะครับ ก็ มาแนะนำนะครับเครื่องมือในการใช้งานส่วนตัวนี้เนี่ยเครื่องเล็กเนี่ยตั้งเวลาไม่ได้นะครับเราจะต้องจับเวลาเองนะครับ จับเวลาก็ ใช้โทรศัพท์ใช้อะไรตั้งเวลาก็แล้วแต่เราสะดวกนะครับ ส่วนถังใหญ่นะครับถังใหญ่เนี่ยมันมีตัวปรับเวลาได้ ตั้งเวลาได้ตรงนี้เนี่ยอย่างตอนนี้เราตั้งอยู่ เท่าไหร่เนี่ยนะครับเดี๋ยวมาดู ถังใหญ่เนี่ย บางคนไปใช้ถังใหญ่แบบเต็ม เต็มกำลังเห็นไหมครับเต็มกำลังเนี่ยตั้งไว้ยี่สิบนาที ครับไม่ได้ดูนะครับว่าเราเอาไปใช้งานอะไร ครับตั้งไว้สักยี่สิบนาทีเลยมันก็ นานเกินนะครับฉะนั้นเราก็ต้องปรับใหม่เห็นไหมครับปรับใหม่ ตอนนี้ปรับได้ ครับ อ่ะเสียงปั๊มลมมันทำงานแล้วนะครับมันอาจจะรบกวนนิดนึงนะครับคราวนี้เนี่ยเห็นไหมถ้าเราจะไปใช้ถ้าเรามีถังใหญ่เราก็ไปปรับก่อน นะครับปรับก่อน ปรับ ด้านข้างนะ ที่มันจะมีเกจ ตัวปรับปรับแรงดันลมนะครับที่อยู่ด้านข้าง ถ้าใครมีถังใหญ่ใช้ตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ยตัวด้านในนะครับเนี่ยปรับหมุนด้านบนคลายออกก็คือให้แรงดันมัน ต่ำนะครับหมุนเข้าก็คือแรงดันมันจะแรงนะครับ คราวนี้ มาดู ระยะเวลาที่เราจะใช้งานก็คือต้องดูที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราตั้งไปเนี่ยยี่สิบวินาทีอย่างเงี้ย มันก็ใช้งานได้แล้วนะครับ สำหรับงานบางอย่างที่เราต้องการ ใช้งานแค่ ยี่สิบ นะยี่สิบวินาทีนะครับ ก็คือใช้ตามนี้นะครับ หรือเราจะใช้สามสิบ สี่สิบก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เรา ใช้ หรือจะใช้ สี่วิห้าวิหกวิ ก็อยู่ที่เรานะครับตรงนี้ตรงนี้เป็นวินาทีตรงนี้เป็นนาทีนะครับ ให้เราเข้าใจเครื่องมือเราด้วยนะครับว่าเราจะตั้งไว้กี่นาที นะครับ อันนี้คือการตั้งค่าเครื่องมือนะครับ ตั้งค่าเครื่องมือ คือเราจะตั้งแบบนี้ นะครับ ตอนนี้ปั๊มลมมันทำงานอยู่นะครับมันก็อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับเพราะว่า ถังปั๊มลมของผมเนี่ยมันเป็นถังเล็กนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มาดู ฝั่งนี้เหมือนเดิมนะครับพอเรากดสตาร์ทไปเมื่อกี้แล้วตอนนี้แรงดันมันยังไม่ได้ นะครับเพราะว่าเราปิดถังลมไปแล้วนะครับถ้าเราปล่อยจากถังใหญ่มานะครับลมมันก็จะมา แบบนี้นะครับ ปรับแรงได้นะครับปรับแรงดันให้แรงได้ ปรับแรงดันให้ลดลงได้นะครับตามความต้องการของเราที่เราจะใช้งานนะครับ นี่นะครับปรับตรงนี้ ให้ไปซื้อมาใช้เพิ่มสำหรับเครื่องไหนที่ปรับแรงดันไม่ได้ นะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ มาแนะนำ เพียงแค่นี้นะครับผมให้เข้าใจการใช้งานเครื่องมือนะครับ สำหรับการตั้งค่าแรงดันลม ของตู้บับเบิ้ลนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้ ท่านผู้ชมเห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อว่าเป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไป คลิปอื่นๆต่อไปอีกนะครับผมก็ขอบคุณสำหรับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ